เฮียนอยู่ซั่นน่ะ
ได้เงี้ยเราก็ถามว่าน้ำ
อาจารย์ออกมาก่อน
สาธุ กินข้าวกินข้าวว้าพี่น้องเป็นไงว่าหลายเลย
มากินข้าว
อันได้ยังมาอาจารย์คนไปแล้ว
พี่
รถพระอาจารย์ออกก่อน
เออ
ก็อยู่แต่จะตกไป
พระอาจารย์ออกก่อนแต่ว่าพระอาจารย์กลับขึ้นไปอีกแย่มันเจ้ามาก่อนเนี่ย
นอนบ่หลับดอกคันมานำให้กู ลงเหยียบเบรกซอยเล่านะ
ผู้ใดบ่เคยขี่ก็สิเหยียบตะเบรกนะตะกี้แม่บ่ได้รับเบรกนอนแม่ก็เหยียบเบรก
พี่น้องมาจากขอนแก่นก็หลายเนาะ
ค่อยทำเห็นบ่
เอาไปทีไปเอาพวกไปเอาห่วงเราเนี่ย
หลวงพ่อกองไปเถอะ
นั่นเด้
อันนี้แล้วนั่ง
คุณแม่มาทางใดนี่พี่น้องบ้านใดกาว่า
อันนี้มาจากขอนแก่น
ขอนแก่นบ้านพ่อยี่เพชรบ่ฮะ
จ้า
อ๋อมาหลายบ่
มา เมารถเหลียงท่านมาหลาย
โอ้ เออ
เพิ่นเลยว่ามันฮ้อนเพิ่นเลยไปนั่ง
เออ มันฮ้อนก็เฮาก็ไปวัดน้ำแน่นแล้วไปวัดน้ำแน่อยู่นี่น้ำแน่
ว่าสิไปวัดล่ะ
เออ
เพิ่นสิไปบ่วัดวัดไกลวัดไกลบ่เจ้าค่ะ
บ่แม่อยู่ส่วนบ้านทางคุณละ
เฮาสิย่างบ่ฮอด
โอ้ยางบ่ฮอดเด้
ได้ขี่รถ
ฮอดอยู่ดอกแต่ว่ามันสิผู้เฒ่าเนาะ
ขา
เออ
ย่างไกลบ่ได้ขี่แต่มอเตอร์ไซค์
เอ ยังว่าแหล้ว
มาแต่ตี 5ออกมา
โอ้ก็ตี 5
มาถากันยังกะแจ้ง
อยู่บ้านใดน้ำพองคุณแม่
อยู่บ้านหัวดงตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองบ้านหลวงพ่อสำนวน
เออบ้านหลวงพ่อใดก็ฮะ
บ้านพ่อสำนวน
สำนวน
จ้ะ อยู่บ้านอันที่ยังก่อน
ใกล้ๆใกล้ๆหลวงพ่อมหาถนอมบ่ หลวงพ่อจังหวัดไหม
อยู่หนองกูกลับขึ้นมาอีก
โอ้
นี่เพิ่นก็เป็นหลวงพ่อใหญ่ที่กันหลวงพ่อสำนวน
โอ้สำนวนดิ
เจ้าไปหมด เจ้าไปอยู่ทั้งหมด
เออเขาจะอยู่ทั้งรถหมดเลย โอ้สั่งเขาสิไป คุณแม่กินข้าวแล้วเขาไปนอนเล่นนั่งมันก็ได้ นอนเล่นนั่งอันเงี้ยนกัน
เอากินประมาณ คนเอาแกงด้วย
กินน่ากินเขานั่นน่ะเขากล้องด้วยน่ะ
เขากล้องเลยนะ
มันหนีว่า
สดยังป่วยมากอยู่
นั่นนั่นไปนอนเล่นกันก็ได้นี่คุณแม่
จ้า
เขากินเขาแล้วนะ ตายไปเลยฮะ ก็ไปนั่งเล่นนั่งพูดนะนอนเล่น
มาขาดดอกไม้โพดเสียงโซ่คน
ปาดแม่ยันคือยังเบิดหลายขวดเลย พูดเฮาอันน่ะเฮาไปนั่งเล่นเนาะเล่นทั้งบุญก็ได้เนาะ มันยังบางลงโปงเย็น มันจะบ้านญาติเบิดน่ะ ซุ่มนั่นซุ่มพระอาจารย์ฟังบุญ ซุ่ม เป็นญาติพี่น้องกัน วัดก็อยู่ส่วนบ้านทั้งบุญเหรอ ไม่จะไปเล่นวัดบ่ ไปเล่นที่วัดบ่ไปเล่นท้ายที่วัดบ่ กินข้าวหลายๆคนแซ่บบ่พอ
แซ่บแซ่บ
เออเนาะเออแม่นเนี่ยอย่าไปกินผู้เดียวไปเที่ยวรุ่น กินกับหมู่ มันแซ่บ
ตั้งใจกินผู้เดียวอยู่
นั่นแล้ว
แม่บ้านกินที่วัดเขากินที่บ้าน
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ เล่นที่พุ่นก็ได้นี่นอนที่พี่ก็ได้นี่ อยู่แค่หลังนี้ก็ได้
มันห่อนดีเด้ มันห่อนเต้นเนี่ยเขาไปอยู่
แมนแมนไปนอนพุ่นหลังนี้ก็ได้หลังนี้ก็ได้ ส่งสการเอาบุญมา มนุษย์สิน โรเบิร์ต
การทั่วมาคนนึง
ฮะก็เมื่อใด เมื่อในมาแรงครับ เป็นไงแม่มีไอ้รถบ่ พี่ พอไปพอมาอยู่เนาะ แม่มกแม่มกไปยักเที่ยแล้วบ้านไฟหินน่ะ เพิ่งไปเนี่ยบ่ บ้าน
เจ้านึงไปทอดเทียนจะปี
อ๋อ เออเออ
หินไม่ใช่เหรียญเจ้าค่ะ
อ๋อโอเค บ้านบ่เคยบ้านเพิ่งไป
เฮ้ยผมมีนักกิน
เออ
ก็อาจารย์ไม่รู้ซื้อปลามันมากกว่าอีกเรื่องมากกว่า ปลาคาร์ฟตัวละร้อยซื้อมาสอง
เออ
มันเป็นไร่ขาว
เออ บักโรเบิร์ตหิวข้าวบ่โรเบิร์ตมันคือไปอ่อนอีคุณแม่
ๆบ่มีแนวกินแล้วหิวเด้
<laughs> ตายคุณแม่สาธุ ไปส่งสการแม่อาจารย์มหาพึ่งมาฮอดวัด พระโนดศิลป์ ตรวจจาดเลยบ่รถด่วน ของแท้เนาะ
ของแท้นะ ทางหลังก็บอกก็เอ้ยสิลงซื้อกันเลย
เนี่ย จวดลงวัดเลย ไปกุลีมาหลังเฮาบ่ โอ้
ยังเสีย
รถด่วนพยกุลี
ซื้อหิว ซื้อหิว
ซื้อเฮ็ดซื้อหาวขึ้นหรอกว่า
ฮะพาคุณแม่กลับ ไงแหลม ปวดขาติแม่ เออ ทำหน่อยมัน โอ้ยแม่มุกให้มันแล้วละ ถึงมันเด็กได้อยู่บ่ อ่ะไปเอาบุญมา สาธุ อีกคันหนึ่งมาแล้ว ได้หยังคุณนาย ต้นเจ็ดลิน
มันดีนะพระอาจารย์ คนไทยทางบ้านหนูเขาเจ้าปลูกไว้หน้าบ้าน อันนี้ก็ที่เห็นบ้านพระอาจารย์ปลูก หนูก็เลยบอกเขาเจ้า เขาเจ้าก็เลยเอามา
มันดีป่ะ อ๋อ เอา สาธุ ไปเอาบุญมา
เติมน้ำมันซอยกันเหรอเจ้าค่ะ
โอ้ ไม่ใจเราบ่เอาดอกแนวสิ
เจ้าเมียน้ำยายเขียวก็ได้
พอให้เวงซาเล้งเพิ่นเด้
ลงมาซาเล้งเดี๋ยวพระอาจารย์ไปส่ง โอ้ ไปเนี่ยลงซาเล้งไปเลย เพราะว่าจอดลงที่นี่มาได้ลงเลย